สคสามหรือฟสามเนี่ยได้ ได้มีหปอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าเป็นปืนใหญ่ ถ้าเป็นปืนใหญ่เมื่อก่อนเนี่ย ผมไม่แน่ใจนะว่าของของปืนใหญ่ทัพภาคหรือว่าปืนใหญ่ที่ที่อยู่ในกองพลเป็นพลยุทธ์เนี่ยเวลาแสวงข้อตกลงใจเขาจะมีหปที่ต่างกันอย่างไรนะครับ แต่ว่าอย่างปืนใหญ่พลปืนเนี่ยซึ่งเป็นปืนใหญ่ที่เรียกว่านอกกองพลถูกต้องไหมครับ นะเพราะว่าเป็นปืนใหญ่ที่อยู่นอกกองพลชนยุทธ เขาก็เลย ขนานนามว่าพลปืนเนี่ยเป็นปืนใหญ่นอกกองพลนะครับ ของพลปืนเนี่ยเวลาแสวงเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย จะใช้แค่ว่าเคลื่อนย้าย ทั้งกองพันหรือว่าทีละส่วนนะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างไม่ง่ายนะครับ การใช้ หลักการทางยุทธวิธีเข้ามาจับเนี่ยไม่ค่อยไม่ค่อยเข้มข้นเหมือนกับของทัพภาคทัพภาคก็จะประกอบเรื่องของ หน่วยกลยุทธ์อะไรเงี้ยนะครับ การบล็อกเส้นทางอะไรเงี้ยการเปลี่ยนที่ตั้งตรงนี้นี้แต่ของพลปืนเมื่อก่อนเนี่ยจะจะดูแค่ว่าหปหนึ่งไปทั้งกองพันนะครับ มีวิธีอย่างไรหปสองไปทีละส่วนมีวิธีอย่างไรนะครับ หลังๆมาก็เริ่มมีการอัปเกรดให้เหมือนกับของทัพภาคคือว่ามีการพิจารณาว่าไปตรงนี้ปุ๊บจะไปที่ตั้งนี้หรือตรงนี้ดีนะครับ นี่คือตัวอย่างที่เคยเห็นมานะครับของของปืนใหญ่ที่แสวงนะครับ ทีนี้ในส่วนของข้อนี้เนี่ยเราก็ต้องดูว่าสคสามเขามีหปยังไงบ้าง นะครับ วางแผนยังไงบ้าง แล้วเราก็ ต้องรันในหัวเลยว่าหปเนี่ยนะ ถ้าไปทางนี้ เรามีข้อมูลอยู่แล้วว่าทางนี้เนี่ยมันมีพื้นที่ที่ support กับด้านพลเรือนยังไงบ้าง อ่า มีปั๊มน้ำมันไหมนะครับ มี อะไรอ่ะ มีศูนย์ราชการที่สามารถใช้เป็นที่รวมพลได้ไหม มีทรัพยากรทางพลเรือนที่สามารถ support การปฏิบัติในยามสงครามได้มากน้อยแค่ไหนนะครับ อ่า นะครับ สามารถเข้าไปปจบ ประชาสัมพันธ์ให้ไม่แตกตื่นได้ไหมนะครับ ท่าทีของกำลังพลในนั้น ประชาชนในนั้นเขาโอเคกับเราไหมนะครับเราต้องดูถึงหปแล้วก็วิเคราะห์ไปนะครับ ข้อดีข้อเสียนะครับ เราต้องดูดูอย่างเป็นกลางนะครับ ใจเราจะเพิ่งไปเอนเอียงว่าอันไหนเนี่ยมันน่าจะดีกว่ากัน เราต้องดูให้ละเอียดว่าหปเนี่ยบางครั้งใจเราอาจจะชอบตรงนี้มากกว่านะ แต่เราต้องดูให้ทั่วไอ้ที่เราชอบเนี่ยมันอาจจะมีข้อเสียที่เรายังดูไม่ละเอียดก็ได้นะครับ ถ้าเรามีอคติในการเลือกหปแต่แรกเนี่ย มันก็จะไม่เป็นธรรมในการในการวางแผนนะครับ นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ เมื่อสคสามหรือฟสามเนี่ยมีหปมาให้เราแล้วเนี่ยนะครับ การจะวิเคราะห์แต่ละหปเนี่ยเราต้องเอาปัจจัยเนี่ยเข้ามาจับนะครับ ความคุ้มค่าด้านตล อันนี้คือเป็นเหมือนกับเป็นเครื่องมือให้เรา ไม่ออกนอกกรอบ นะค เราจะวิเคราะห์แผนผบยังไงเนี่ยเราก็ดูนะครับว่า หนึ่งผบที่หนึ่งนะครับถ้ามองในเรื่องของการป้องกัน ลดการกีดขวางการยุบนะครับดีไหมนะครับสะดวกไหมนะครับ แล้วก็การใช้ทรัพยากรในพื้นที่นะครับแรงงานนะครับที่สมัครใจ ผลผลิตในพื้นที่ที่สามารถเอามาใช้ได้อย่างเช่น พวก อะไรที่เป็นเป็นเป็นสปอย่างเช่นเป็นอาหารหรือเป็นอะไรพวกนี้นะครับเพราะบางมันจะมีอยู่ข้อหนึ่งว่าถ้าเกิดประกาศเป็นพื้นที่ที่ เป็นสงครามอะไรพวกเนี้ย มันจะมีอยู่ข้อหนึ่งประมาณว่าทรัพยากรในพื้นที่ทหารสามารถเข้าไปขอใช้ได้ในห่วงนั้นนะครับ แล้วจบภารกิจแล้วเนี่ยจะเคลียร์จะอะไรกันอีกทีนึงแต่ว่าหน้าฉากหน้าของความเร่งด่วนเนี่ย ทหารสามารถเข้าไปใช้บริการใช้ประโยชน์ได้อย่างเช่นปั๊มน้ำมัน นี่พอเราพอทราบไหม นะครับ สมมติว่าเราไปรบที่จังหวัดจังหวัดหนึ่งเนี่ยนะครับแบบว่าหน้าแนวยิงกันตุ้มตุ้มตั้มถ้าเกิดเข้ามาปุ๊บเนี่ยมีปั๊มมีมินิมาร์ทมีอะไรพวกเนี้ยนะครับ ความจำเป็นตรงนี้ทหารสามารถเข้าไปขอใช้ทรัพยากรได้นะครับเพราะว่าถือว่ามีความจำเป็นนะครับเป็นฉุกเฉินฉุกละหุกไปเติมน้ำมันได้นะครับไป เจรจาเรื่องของสปนะครับอาหารอะไรต่างๆได้นะครับเอามาก่อนนะครับแล้วก็การชดเชยในภายหลังเมื่อสถานการณ์สงบแล้วเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่ต้องทำความเข้าใจแล้วก็ให้ความเป็นธรรมคืนกับเรื่องของทรัพยากรอีกทีหนึ่งนะครับ นี่สิ่งที่เราต้องดูนะครับเนี่ยผลดีผลเสียด้านปจว คือเราเข้าไปดุ่มๆไปเลยเนี่ย เราไม่รู้เลยว่าทัศนคติของพลเรือนในพื้นที่นั้นเป็นยังไงนะครับบางครั้งเนี่ย เขาอยู่ประเทศเราก็จริงอ่ะแต่ว่าเขาเป็นคนเชื้อสายฝั่งตรงข้ามก็มีนะครับบางครั้งอาจจะดูแล้วเนี่ย อาจจะเป็นสายข่าวหรือว่า น่าจะเกิดขึ้นใต้น้ำที่แอนตี้การปฏิบัติของฝ่ายเราเนี่ย เราจะต้อง checking ความมั่นใจโดยการเข้าไปปจวอีกรอบหนึ่งนะครับถึงได้บอกว่างานกรเนี่ยงานสงครามจริงๆแล้วเนี่ยก็ถือว่าโดดเด่นนะครับแต่แค่ว่ามันเป็นการสู้รบที่